สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ขอบคุณน้องพา ช่องพี่ภาสวนผักหน้าร้านด้วยนะจ๊ะ น้องพาส่งพวกเมล็ดพันธุ์มาให้เรา ฮะ ไดโนเคล ผักคะน้า ไดโนเสาร์ โคลาบี เดี๋ยว เนี่ยเอาลง ไปเรียบร้อยแล้วลงถาดเพาะ ไม่ได้โรยนะ กลัวเดี๋ยวจะไม่นี่ แล้วก็ เนี่ยเคลใบหยิก กะหล่ำดาวพี่ก็หวังว่าดินของพี่มัน จะงอกนะ ขอบคุณมากๆน่ารักนะพวกเราเนี่ย ดูดิเวลาเขาส่งมาเนี่ยส่งลงทะเบียนกันมาหมดอะ <laughs> ไอเฮียเราติดสแตมป์3 บาทไม่รู้จะถึงมั้ง เดี๋ยวจะลองเพาะดู ที่เหลือเนี่ยลงเคลหมดเลยไดโนเคล แล้วก็ เคลใบหยิกเนี่ยโรยไว้นะเนี่ย ดินก็ดินปกติอะดินถุงธรรมดาของเราเนี่ยนะ เนี่ยโรยเลย แต่ด้านล่างเรารองไว้เหมือนเดิมใช้มะพร้าวสับรองไว้นั่นเนี่ย ใช้ดินถุงอย่างเงี้ย ขึ้นไม่ขึ้นเดี๋ยว ดูกันไปเพราะว่า ดินแต่ละที่ดินเพาะก็ไม่เหมือนกันเนาะ ต้องรอติดตามชม เฮ้ยยังไม่ได้ร้องเพลงเลย <laughs> ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเฮาฮาหุ่นหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อีสองตะกร้าเนี้ยของแม่บีปลูกผักนะ เราโรยหอมแย้ไว้นะเนี่ย น้องบีบอกมันอาจจะขึ้นช้านะ แต่ก็ดูกันไป เนี่ยเราก็ หยอดใส่เมล็ดลงไปหมดแล้ว เนี่ยเคลใบหยิกยังเหลือเมล็ดพันธุ์อยู่นะเนี่ยยังเหลือหน่อยนึง เดี๋ยวเราก็ คือแถวนี้ เนี่ยแถวนี้เดี๋ยวต้องจดนะไม่งั้นลืมอีกอะ เนี่ยแถวนี้ เดี๋ยวเราจะต้องทำการปักป้าย แต่ไม่เป็นไร <laughs> นี่ถ่ายรูปเก็บไว้จะได้จำได้ เนาะ ถ่ายรูปเก็บไว้สิจะได้จำได้ ว่าอะไรอยู่ตรงไหน <laughs> ถ่ายรูปเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ เนี่ย ขอบคุณมากๆทีเนี้ยเดี๋ยวเราก็ รอดูการเจริญเติบโต วิธีเพาะของเรามันก็ไม่ได้ยากนะเราก็เอาดินเนี่ยดินก็ดินถุงธรรมดาเนี่ยเอามาใส่ให้เต็มเลย เนี่ยรดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์หยอดหลุมไว้ มีเว้นวรรคไว้บ้างเนี่ยเว้นวรรคไว้ นี่ก็เว้นวรรคไว้นะ รอลุ้น รดน้ำเช้าเย็น ยังไม่เคยปลูกนะเนี่ย คือปลูกเป็นครั้งแรกนะเนี่ย ทั้ง4ชนิดเนี่ย กะหล่ำดาวเคยปลูกแต่ไม่ขึ้น เคยซื้อมา เคยซื้อเป็นซองมาแล้วมาปลูกแล้วมันไม่ขึ้น ไม่งอก เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ น้องภา ปิดที่อยู่ไว้เดี๋ยวมีคนส่งจดหมายรักไปหาน้องภา เอาที่อยู่เราอันนี้แม่เราเป็นคนนี่ตัด <laughs> แม่เขาตัดไง แม่เราตัดอะไรนะ ตัดซองจดหมายไว้ แม่เขาอยากดูว่าเป็นเมล็ดพันธุ์อะไรไงแม่เขาเลยตัดทะแหว่งไง เราก็จะติดตาม ตอนต่อไปนะจ๊ะ มีความสุขนับจากวันนี้เราก็จะนับวันเวลาว่า เราจะได้ กินหรือไม่ ถ้าเมล็ดพันธุ์สมบูรณ์แต่ดินไม่ดีดินเป็นกรดเป็นด่างมันก็ไม่ขึ้นมันมีปัจจัยหลายอย่างนะ เราก็ยังไม่แน่ใจว่าดินจะทำได้ไหม รอลุ้น ถ้าไม่ขึ้นเลยก็เป็นกรรมของเรา <laughs> อุ้ยงามดีงามดีงามดีนะยี่หร่ายี่หร่านะ ยี่หร่าปักชำเลยยังติดดีเขียวสดงดงามเดี๋ยวรากเดินแล้วเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ย เดี๋ยวรากก็เดินแล้วยี่หร่าเนี่ย พริกโตดีแล้วเนี่ย ถือว่าโอเค ใส่ ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่เข้าไปดูดี อันนี้ก็เด็ดยอดโหระพามาปักชำอีกเนี่ย ยาวๆแบบนี้ตัดแล้วก็ทิ่มๆเลยเนี่ย เนี่ยเอามาทิ่มไว้อีกเนี่ยตรงนี้ก็เป็น ที่ว่างๆนี่ก็คือที่โรยหอมแย้ไว้นะ เนี่ย ถ้าไม่ขึ้นก็ ดินอาจจะไม่ดี เพราะโรยหอมแย้ของแม่บีปลูกผักไว้รอบบ้านเลยแบ่งพี่หนุ่ยไปด้วย แบ่งพี่หนุ่ยเพื่อนบ้านไปด้วย เปลือกทุเรียนเนี่ยนะ เนี่ย เอาไปใส่ไว้ตามต้นตามโคน ในกระถางก็ได้นะ อันนี้มีทั้ง น้ำหมัก <laughs> อะไรนะ น้ำหมัก เปลือก แตงโม น้ำหมักข้าวสาร ใส่เข้าไป น้ำหมักหัวปลี ของต้นกล้วยอ่ะ หั่นๆซอยๆเข้าไป เยอะแยะ น้ำหมักทุเรียนนี่ดีนะโพแทสเซียมสูง ทำน้ำหมักไว้รอบบ้านเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเดินไกล เนี่ย อันนี้ก็น้ำหมักข้าวสาร น้ำหมักข้าวสารนี่ทำให้พืชมีการเจริญเติบโตที่แข็งแรงดีนะ แล้วก็ รากเขาหากินได้ดีมากเลย แล้วก็เขียวสดเลยที่สำคัญนะ น้ำหมักข้าวสารเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า เห็นผลรวดเร็วมากเลย กับพืชผักอ่ะ จะเอาส้มจี๊ดไปลงไหนดีเนี่ยเพราะจากเมล็ดนะเนี่ยให้น้องไอซ์ให้น้องไนท์ไปกระถางหนึ่งด้วยนะเนี่ยส้มจี๊ดเนี่ย น้องไนท์จะมาทำไฟที่บ้านเรา น้องไนท์น่ารัก ไอเฮียเขาชอบน้องไนท์เรียกน้องไนท์มาใช้บริการประจำ ทำไฟเดินสายโทรศัพท์ งานระบบ รอก่อนรอว่ามันจะ ดูซิ นับจากวันนี้จะงอกไหม เราก็จะ รดน้ำเช้าเย็น คอยดูกันไป เอ้ยเรายังร้องเพลงไม่จบเลยนะเรา เอ๊ะ สาบแล้วไม่ขอรักใครไฟปอง คิดครองเป็นคู่ ทุกวันนี้อยู่กล้ำกลืนน้ำตา ตกไหน เกิดมามีมารเฝ้าแต่ประหารดวงใจ ช้ำจิตคิดไปมองไม่ทุกตรม กรวดน้ำความขันรักกันชาเดียว ร้างเกลียวสว่าง หัวใจแทบขาดคราดความหวังเคย ชื่นชม เจ็บ จำไปนานหลงเชื่อคำหวานพิรม รักจึงระบมทุกตรมสวงใน คนเดียวมีสามหัวใจครอบครอง รักปองไม่จริง รักเบื่อเลือกทิ้งนี่คนอะไร ผ่านความโสมม สังคมยุคใหม่ เลี้ยวหาหัวใจแน่นอนไม่มี อย่าพบอย่าพานพวกมารผจญ ต้องทนวิบาก รักกันแล้วจากพรากกันเหมือนตายนายนี้ เกลียดกลัวจนตายขอสาบมารร้ายชีวี พ้นไปเสียทีไม่มีกรรมเวร ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเราร้องเพลงนี้จบโดยที่ไม่ต้องมีเนื้อ เพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่เราชอบตั้งแต่เด็กๆสมัยเด็กๆแล้วนะจ๊ะ แล้วทีนี้ในขณะที่เราอยู่ป.5 อาจารย์ศรีนวลของเราที่สอนสมัยประถมที่โรงเรียนประชาธิปัตย์ เขามาเรียกเราไปร้องเพลงในห้อง คือมีเพื่อนอาจารย์เข้ามาตามเราไปร้องเพลงนี้ในห้องเนี่ยสามหัวใจเนี่ย เพื่อนตอนนั้นก็ยังเด็กๆกันอยู่นะป.5 น่ะ มาดูกันเต็มไปหมดเลย อาจารย์ศรีนวลน่ะเมียวเมียวได้ยินไหม แม่เหมียวอ่ะแม่เหมียวมาตามต้อมไปร้องเพลงในห้องอ่ะ ฮะเหมียวเหมียวได้ยินไหม มาตามต้อมอ่ะ ไปร้องเพลงที่ห้อง แล้วก็เรียกเพื่อนๆมาฟังกันเต็มไปหมดเลย แม่อาจารย์ศรีนวลเขาชอบเพลงนี้ไงสามหัวใจ แล้วสมัยเด็กๆเราเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากอุ้ยตายแล้วชมตัวเอง <laughs> อุ้ยตายแล้วชมตัวเอง เป็นคนที่แบบร้องเสียงใสๆอะนะยังเด็กๆอะเด็กๆเสียงก็ใสๆพลังเสียงก็เยอะลูกคอลูกเอื้อนอย่างนี้มันก็เยอะอะสิ เพราะเรายังเด็กอยู่ไง มันก็เลยแบบร้องเพลงเพราะ พอแก่แล้วมันก็ ไปหมดทุกอย่าง แก่หมดเหี่ยวหมด แต่ถ้าเรา ฝึกร้องทุกวันออกกำลังกาย ปอดเราก็จะแข็งแรง ลูกเอื้อนลูกคอเราก็แบบว่า สวิงได้เยอะหน่อย ทราบแล้วไม่ขอรักใครไฟปอง คิดครองเป็นคู่ ทุกนั่นแหละ ไปละพร่ำมานานละ ฝากช่องทุกช่องด้วยนะจ๊ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนเรายังไม่ได้ <laughs> บอกนี่ เดี๋ยวเราจะเก็บกินนะของน้องหนวดมาบริเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะเนี่ยขอเก็บกินนะใครสนใจมันนอกมันแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ ใครสนใจ ฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งต้องไปที่ช่อง ปลูกเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น มีเพจมัมบริเขาตาเที่ยงนครพนมเพจเกษตรนอกโรงเรียนด้วยนะจ๊ะไปเลยถ้าใครสนใจปลูกฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งบนต้นตออุทุมพร ไปดูเลย ช่องเกษตรนอกโรงเรียนอ่ะปลูกได้ขยายเป็นช่องน้องหนวดนะปลูกได้เก่งมากเลยสวยงามมากเลยมะเดื่อฝรั่ง ฟิกอ่ะ ส่วนเรื่องหม่อนนี่ต้องไปหาน้องหนวดที่ช่องเดโชสุขอินชื่อจริงนามสกุลจริง ขอกินแล้วนะน้องหนวด <laughs> ไปไหนไม่ได้นะตะมุตะมิ <laughs> แกะไปนี่มีเมล็ดพันธุ์นะเนี่ยเผลอๆมีเมล็ดพันธุ์นะเนี่ย ไปแล้วงานเยอะงานเยอะจริงๆช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆฝนตกดูแลสุขภาพกันด้วยนะเพื่อนๆนะ ช่องปลูกผักทั้งหลายตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่ากันหลาย <laughs> หลายคนอยู่ ปลูกเสร็จแล้วเนี่ยคนปลูกผักนะปลูกผักสวนครัวนะมีเรื่องนี้แหละเราห้ามธรรมชาติไม่ได้อะ ห้ามไม่ได้จริงๆนะพูดธรรมชาติดิเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ดูแล ไปหาอะไรมาไตรโค พวกเนี่ย ไตรโคเดอร์มาจะช่วยเรื่อง เชื้อราได้ดีมากเพราะเป็นเชื้อราดี ที่เก็บกินเชื้อราทุกชนิด <laughs> แต่ทำไมเขาไม่กินตัวเอง <laughs> กินป่ะไม่รู้ แต่เขาจะกินเชื้อราที่มันแบบ ไม่ดีอ่ะทุกชนิดแหละ อะไรที่มันไม่ดี อะไรตัวดีก็อาจจะกินด้วยนะเห็นน้องต้อมช่องเกษตรบอกนะ เกษตรต้อมเกษตร อะไรเกษตรกรขี้เกียจ 4.0 เนี่ย ฝากกดติดตามช่องเกษตรช่องปลูกผักสวนผักอะไรต่างๆที่เข้ามาในช่องเราด้วยนะเข้าไปกดติดตามแล้วจะได้ความรู้มากเลย พอดีเรารีบงานเราเยอะ <laughs> แค่นี้นะ